มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เปิดตลาดแก้จน ร้อยเอ็ด Hug market RERU สู้ชนะความจน คนเมืองเกินร้อย ทุกวันพฤหัส วันที่ 30 มกราคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชราภรณ์ วงศ์คำจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและนโยบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดตลาดแก้จน ร้อยเอ็ด Hug market RERU สู้ชนะความจน คนเมืองเกินร้อย ทุกวันพฤหัสบดี ณ ศูนย์อาหารและพื้นที่หน้ามาร์เก็ตเพลส มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรีสุนันท์ ประเสริฐสัง หัวหน้าโครงการวิจัย คณาจารย์ ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปชั้นนำ วิสาหกิจชุมชน และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรีสุนันท์ ประเสริฐสัง หัวหน้าโครงการวิจัย มหาวิทยาลัยร้อยเอ็ด กล่าวว่า ตลาดแก้จน ร้อยเอ็ด Hug market RERU สู้ชนะความจน คนเมืองเกินร้อย เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมจังหวัดร้อยเอ็ด ระยะที่ 2 ปีที่ 2 โครงการย่อยระบบตลาดเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งได้รับงบสนับสนุนจากหน่วยบริหารจัดการระดับพื้นที่ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าทางการตลาดและสินค้าอื่นๆ เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนสินค้า และเชื่อมโยงระหว่างผู้ค้ากับลูกค้า ซึ่งจะเป็นช่องทางการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการใช้ผลงานวิจัย องค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ทั้งนี้กำหนดการจัดกิจกรรมตลาดประจำสัปดาห์และตลาดประจำเดือนในทุกวันพฤหัสบดีของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา โดยใช้พื้นที่หน้าศูนย์อาหาร และพื้นที่หน้ามาร์เก็ตเพลส มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกบูธและตั้งร้านประกอบด้วย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้ง 20 อำเภอ กลุ่มผู้ขายสินค้าในชุมชน นักเรียนจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นักเรียนจากโรงเรียนท่าม่วงพิทยาคม นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น 40 บูธ โดยการจำหน่ายสินค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม พืชผักสวนครัว ราคาผู้ผลิตพบผู้บริโภค และราคาพิเศษในราคานักศึกษา